สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองห้อง KRUSAI ทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้หลังจากที่เราเรียนเรื่องวันเด็กวันครูกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะ มาให้เด็กๆทำเหมือนเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เนื่องจากเป็นวันเด็กวันครูใช่ไหมคะ คุณครูก็ทำกรวยดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ไว้ให้เด็กๆเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ทุกคำบ่นว่า
อุปกรณ์นะคะมีแค่ 3 อย่างเท่านั้นค่ะ
คือความปรารถนาดี
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าอุปกรณ์ในการทำกรวยดอกไม้สวยๆแบบนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ
ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะก็จะมีกรวยกระดาษนะคะปลายแหลมแบบนี้นะคะ
กลั่นเป็นรัก และห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
แล้วคุณครูก็จะทำนะคะลูกอมยิ้มนะคะ
เป็นคนผู้ให้ วิชา
สีสันต่างๆนะคะ จะมีสีเหลือง
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
สีส้มสีแดง แล้วก็สีชมพูนะคะ
จากจิตวิญญาณของครู
แต่อันนี้คุณครูเอาสีส้มนะคะมาเป็นแบบที่จะทำให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
ต่อไปก็จะเป็นดอกไม้นะคะดอกไม้จะเป็นสีเดียวกับอมยิ้มที่คุณครูทำไว้ตรงนี้นะคะเพื่อให้เด็กๆเนี่ยติดดอกไม้
ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่ง ด้วยแรงหวัง แรงศรัทธา
ลงไปนะคะ ซึ่งดอกไม้จะมีสีเดียวกับอมยิ้มตรงนี้นะคะ
เหนื่อยกายและใจกล้า
และอันสุดท้ายนะคะอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายก็คือกาวนั่นเองค่ะ
เป็นสุขอยู่ทุกนาท
เด็กๆนะคะใช้กาวที่คุณครูให้นะคะ
ี ความภูมิใจ มิได้อยู่ในพานไหว้คร
ค่อยๆติดแต้มลงไปนะคะ
ู
บนอมยิ้มอันนี้นะคะ
อยู่ในวันที่รู
สีสวยสดใสนี้นะคะ
้
แล้วก็ค่อยๆเอาดอกไม้ที่คุณครูใส่ถุงไปให้นะคะ
ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
ติดลงไปค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
เริ่มจากขั้นตอนแรกค่ะ เราจะใช้มือนะคะ
พ่อพินแม่พินวันนี้
นำกาวแต้มลงไปค่ะแบบนี้นะคะ
ยังพินทำดีสุดแรงหัวใจ
เด็กๆแต้มไปทีละนิดนะคะ เพื่อที่จะติดดอกไม้นะคะ
ทุกคนคือศิษย์
ลงไปทีละดอกนะคะ
ตลอดชีวิตของคร
แบบนี้ค่ะ เห็นไหมูคะ เราก็จะทำอย่างนี้นะคะ
ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู
จนรอบเลยนะคะ ให้เสร็จสมบูรณ์มาถึงขอบตรงนี้เลยนะคะ
ไม่ต้องให้ครูก็ได้
ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูทรายขอตัวไปทำของคุณครูก่อนนะคะ
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส
แล้วเดี๋ยวเด็กๆมาดูพร้อมกันว่าตอนที่คุณครูทรายทำเสร็จแล้ว
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
หน้าตาของกรวยดอกไม้สวยๆอันนี้จะออกมาในรูปแบบไหนนะคะเดี๋ยวคุณครูไปติดดอกไม้ก่อนนะคะ
เพื่อเป็นแรงใจ ให้คร
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันค่ะ
ู
การที่เด็กๆติดดอกไม้ลงไปนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ติดดอกไม้เนี่ยให้ชิดๆกันนะคะ เพื่อความสวยงาม เพราะคุณครูให้ดอกไม้ไปเยอะมากๆนะคะ ยังไงก็พออยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนคุณครูติดเสร็จกันนะคะ คุณครูขอตัวไปติดก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะ กรวยดอกไม้ของคุณครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กรวยดอกไม้ของคุณครูสวยไหมคะ
ความภูมิใจ
นอกจากสีส้มนะคะ
มิได้อยู่ในพานไหว้คร
อย่างที่คุณครูบอกค่ะคุณครูยังมีอีกหลายสีเลยนะคะ
ู
รวมทั้งสีชมพูด้วย
แต่อยู่ในวันที่รู้
เด็กๆนะคะ อาจจะได้สีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ว่าศิษย์นั้นไปได
แต่แน่นอนค่ะ
้ดี
กิจกรรมนี้จะสามารถ
เรือจ้างลำแกร่ง
ฝึกสมาธิของเด็กๆนะคะ
ยังพายสุดแรงที่มี
ให้เด็กๆเนี่ยค่อยๆทำให้เด็กๆเนี่ยมีสมาธินะคะ
พ่อพินแม่พิน
นอกจากเด็กๆมีสมาธิแล้วนะคะ ผู้ปกครองก็ยังช่วยเด็กๆทำได้นะคะ เพราะว่าเป็นการสานสัมพันธ์อันดีของคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะต้องการให้ดอกเข็มของคุณครูฟูหรือมีมิติขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆใช้นิ้วมือเล็กๆของเด็กๆนี่แหละค่ะ เกลี่ยนะคะ เกลี่ยนะคะ ให้ดอกเข็มเนี่ยมีมิติขึ้นมานะคะ ดอกเข็มของเด็กๆก็จะฟูแบบนี้แล้วล่ะค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กิจกรรมที่คุณครูนำมาให้เด็กๆทำวันนี้ อย่างไรก็ตามนะคะ เด็กๆทำกิจกรรม อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปมาฝากคุณครูทรายกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูทรายขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ